วันนี้พามาดูเขาวานแห่หาปลาอีกวันนะครับก็พบกันกับกันการนสตูดิโอครับก,ก็ตอนนี้กำลังจะลื้อต้นไม้พวกกิ่งไม้ออกจากหน้าฝายครับคือฝายเก็บน้ำขนาดเล็กครับ ต้นไม้มันล้มลงมาครับ

On it. เอาไปสูเลยออ่านมาให้หน <ated because> <rappelle> ่อยมอยู่โพนี่นังาเก่งมากใหญ่ละนี่นี่หน่อยมีเงินกินเลกนะมีเงนกินเลิกา้ละมอยู่ใก้คอนโดนี่อ่านออกกงยันยันเลยน้าหางนลเฮ้ยป่าอยู่โพนี่นบดแตงกิน

นี่มันบุใครลองนะขามึหลังมั้งฮะหมังกุ้นอ่ะเลยพอด้ะวาไอ้ไอดไอนันจมจิอง่มีมนนี่ยนจมมันขนมจมนาะมาส่เบ็ดขอนี่ยวมือมาต้มี่ลู Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ cái không bỏ lỡ những video hấp nó ครับป่าตัวเองของเราวันนี้นายปลาช่อนไปตัวนึงแล้วนะ Hoa <laughs> <Đúng rồi> kể nó <laughs> đây bây giờ nó mày xin chụp nào vào được nữa mọi người mất mặt mày nó ngay cả mày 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 này mày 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 cái